สวัสดีครับท่านผู้รับชมครับ วันนี้นะครับช่องแล้วแต่นนท์ชาแนลนะครับ ก็ผมนะครับกับเพื่อนๆนะครับ ก็รวมกลุ่มกันนะครับ ให้บริการ บรรทุกดินนะครับ หรือว่า ดินที่ลูกค้าต้องการนะครับ เป็นพื้นที่แคบหรือว่าพื้นที่ในไร่ในนานะครับ เกษตรต่างๆ ต้องการใช้รถ6ล้อขนย้ายนะครับ ทั้งผมเองและทีมงานนะครับ ก็มีให้บริการนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับ ก็ถามเปรียบเทียบว่า นะครับรถ10ล้อกับรถ6ล้อบรรทุกเท่ากันไหมนะครับ คำตอบของผมนะครับ ก็ตอบให้ชัดเจนเลยนะครับ ก็คือ เราจะนับเป็นที่ปริมาณคิวดินมากกว่านะครับ แล้วก็เอาราคาคิวดินมาคิดราคานะครับ แล้วก็คิดตามระยะทางนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ ก็ สูสีกับรถ10ล้อนะครับ รถ10ล้อนะครับ มาตรฐานทั่วไปก็ประมาณ 8 บุ้งกี่นะครับ ส่วนรถดัมก็4 บุ้งกี่นะครับ ก็ราคาก็จะเกือบ 50-60% ของรถดัมนะครับ ของ10ล้อดัมนะฮะที่เปรียบเทียบนะครับ ครับ ส่วน ขนาดบุ้งกี่นะครับ ก็เป็นบุ้งกี่มาตรฐานก็คือ รถแบ็คโฮคันใหญ่ๆที่เราเห็นก็คือ PC 200 นะครับ ขนาดบุ้งกี่มาตรฐานของ PC 200 นะครับ ก็คือปริมาตร1คิวนะครับ ถ้าตักล้นๆนะครับ ก็อยู่ประมาณสูงสุด ถึงคิว.2 นะครับ ของปริมาตรจำนวน ลูกบาศก์นะครับผม เนี่ยครับก็คือการเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็1คิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดิน ลูกรังทรายหินนะครับ เฉลี่ยแล้ว1คิวก็น้ำหนักประมาณ 1,500 โลนะครับ ครับในส่วนของรถดัมนะครับ หรือ6ล้อดัมนะครับ ที่วิ่งดินนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถ10ล้อนะครับ ก็อาจจะรถดัมแพงกว่านิดนึงนะครับ เพราะว่ารถดัมเราเนี่ย หนึ่งคือ วิ่งทางแคบได้นะครับ แล้วก็วิ่งเข้าตอกเข้าซอยของหมู่บ้านได้ ถ้าถนนกว้าง 2.50 เมตรนะครับ รถเข้าได้สบายนะครับ เพราะว่า รถ6ล้อเองนะครับ ก็กว้างไม่เกิน2เมตรนะครับ ส่วนข้างกระจกก็เต็มที่ข้างละ 20%นะครับ รวมๆทั้งตัวรถ นะครับ ก็ไม่เกิน2.50 เมตรนะครับ ของความกว้างนะครับ แล้วก็น้ำหนักของรถ6ล้อนะครับ ก็ ให้ออกแบบมาหนักแค่ไหนนะครับ ก็ไม่เกิน5ตันนะครับ ส่วนปริมาณดินที่ขนย้ายนะครับ ก็ ประมาณ4บุ้งกี่ของ PC 200 นะครับ ก็ ครับ4บุ้งกีของ PC 200นะครับก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ6ตันนะครับของน้ำหนักดินนะครับ แต่อาจจะมีมากกว่านี้นะครับในกรณีที่ตักล้นนะครับก็ตีสูงสุดนะครับ ก็ปริมาณดินนะครับก็อยู่ประมาณไม่เกิน8ตันนะครับ แล้วก็บวกกับน้ำหนักรถให้เต็มที่เลยนะครับก็คืออีก5ตันนะครับ ครับก็น้ำหนัก ทั้งรถและก็การบรรทุกดินทั้งหมดนะครับรวมกันแล้วก็อยู่ที่ ประมาณ13ตันนะครับ ก็ซึ่งตามกฎหมายนะครับกำหนดให้รถดัมนะครับหรือว่า6ล้อดัม ขนาดทั่วไปนะครับก็คือบรรทุกรวมตัวรถนะครับไม่เกิน15ตันนะครับตามกฎหมายนะครับ ครับกระบะดัมนะครับสีน้ำเงินที่เห็นนะครับ ของรถ6ล้อนะครับ ก็จะเรียก6ล้อกลางว่า6ล้อ5คิวนะครับ แล้วก็จะมี6ล้อประเภท2คิวเศษๆนะครับ แล้วก็6ล้อ7คิวนะครับก็ที่เราเรียกกันตามภาษาชาวบ้านนะครับว่า6ล้อเล็ก6ล้อกลางก็คือขนาดนี้นะครับแล้วก็6ล้อใหญ่นะครับ เนี่ยครับก็คือการเปรียบเทียบของขนาดรถ6ล้อนะครับ ครับอย่างคนเล่น6ล้อทั่วไปนะครับ อย่างเช่น6ล้อ2คิวครึ่งนะครับก็จะเป็นยางประเภท750นะครับส่วนคันนี้นะครับ2คันที่ท่านเห็นนะครับก็เป็นยาง850นะครับ ส่วน6ล้อใหญ่หรือ6ล้อหน้ายาวโบราณสมัยก่อนนะครับ แล้วก็6ล้อรุ่นใหม่หน้าตักนะครับก็จะเป็นยาง90หรือว่ายาง100นะครับก็เป็น6ล้อใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเปรียบเทียบขนาดรถ6ล้อ ให้ท่านผู้รับชมได้รับทราบนะครับว่าที่เราเห็น6ล้อโดยทั่วไปนะครับ ซึ่งมันมีขนาดไม่เท่ากันนะครับ ก็คือดูจากขนาดของตัวรถขนาดดัม ว่า5คิวหรือว่า2คิวครึ่งหรือว่า7คิวครึ่งนะครับแต่ถ้าคนไม่รู้ขนาด ปริมาตรตรงนั้นก็ดูที่ขอบล้อยางนะครับ 7.50 นะครับ 8.25 นะครับหรือว่ายาง900นะครับก็คือ 9.0 นะครับ นี่ก็คือลักษณะของ การดูขนาดรถ6ล้อนะครับ ครับเหมือนกันครับ10ล้อที่มีขนาดใหญ่นะครับเขาก็ไม่ได้บรรทุกดินจนเต็มกล่องขนาดกระบะดัมเขานะครับก็คือเป็นการนับ ขนาดของบุ้งกี่รถแมคโครมากกว่านะครับ แล้วแต่ตกลงกันว่า1เที่ยวนะครับจะใช้กี่บุ้งกี่อย่างเช่น7บุ้งกี่8บุ้งกี่9บุ้งกี่นะครับก็คือขึ้นอยู่กับการตกลงแล้วก็ไปคิดราคาเป็นเที่ยวนะครับ ส่วน6ล้อเองนะครับก็นับเป็นลักษณะเหมือนบุ้งกี่ หรือขนาด คิวของปริมาณดินเช่นกันนะครับแต่6ล้ออาจจะมีราคา เปรียบเทียบนะครับอาจจะสูงกว่า อัตราส่วนอาจจะสูงกว่ารถ 10 ล้อนะครับหรืออาจจะ ครึ่งหนึ่งของราคา10 ล้อนะครับก็แล้วแต่ตกลงและก็แล้วแต่สภาพของหน้างานนะครับ ครับแน่นอนเลยนะครับก็คือที่10 ล้อเปรียบเทียบกับ6 ล้อไม่ได้เช่นนะครับ ขนาดเส้นทางที่แคบนะครับ เส้นทางในหมู่บ้านตลาดนะครับที่10 ล้อไม่สามารถทำงานได้นะครับเพราะด้วยน้ำหนักของตัวรถ10 ล้อเองและก็ขนาดความกว้างความยาวของ10 ล้อนะครับก็เป็นข้อ ที่ลูกค้าส่วนใหญ่จำเป็นต้องเลือก6 ล้อนะครับ ครับแล้วก็ข้อได้เปรียบอีกข้อนึงนะครับที่ ลูกค้าต้องตัดสินใจเลือก6 ล้อนะครับก็อาจจะเป็นราคาที่ย่อมเยาวกว่านะครับแล้วก็ปริมาณงานน้อย ทีมงาน6 ล้อสามารถมาทำงานได้ เพราะว่า10 ล้อเนี่ยปริมาณน้อยๆนะครับก็ไม่คุ้มจำนวนวันของเขานะครับหรือไม่คุ้มกับการย้ายเครื่องจักร PC 200 มาทำงานร่วมกับ10 ล้อนะครับ ครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ญาติพี่น้องนะครับในเขต จังหวัดอุทัยธานีนะครับก็ทุกอำเภอนะครับถ้าต้องการให้ไปปรับสวนไร่นาโคกหนองนา แปลงเกษตรของท่านนะครับหรือว่า พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงใกล้ๆนะครับต้องการหน้าดินนะครับหรือว่า ดินปลูกพืชปลูกผักต่างๆนะครับ เพื่อไปถมในพื้นที่บ้านของท่านนะครับก็ติดต่อมาได้ที่ผมนะครับ062นะครับ425 4399 นนท์นะครับ ก็ทางเราก็มีทีมงานนะครับก็มี6 ล้อนะครับมีแมคโครเล็กแมคโครขนาดกลางนะครับแล้วก็รถไถ ที่จะบริการท่านนะครับติดต่อมาได้นะครับแล้วก็รับชมวิดีโอ ผ่าน YouTube นะครับก็ทางเราก็จะอธิบายเปรียบเทียบนะครับเพื่อเป็นมาตรฐานก่อนการตัดสินใจว่าจ้างนะครับ เนี่ยครับ คือทางเราก็อาจจะเป็น6 ล้อสภาพ ไม่ได้ใหม่เหมือนในเมืองนะครับก็พวกเราก็ทำด้วยความตั้งใจนะครับ ก็นับเป็นเที่ยวนะครับเราก็พยายามขนย้าย การทำงานนะครับเท่ากับรถใหม่เหมือนกันนะครับ ครับทั้งคุณภาพการทำงานนะครับเราก็ยึดถือมาตรฐานนะครับส่วนการบริการนะครับก็บริการ ด้วยมิตรภาพนะครับราคาไม่แพงนะครับ ก็คือราคาทั่วไปนะครับ แล้วก็สามารถคุยกันได้นะครับ ปรึกษากันได้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจทำเรียกไปดูหน้างานหรือ คิดคำนวณปริมาตรงานนะครับเพื่อตกลงก่อนทำงานนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ